สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้ผมพาพี่ๆและก็เพื่อนๆทุกท่านทุกคนมาชมแสงสีนะครับที่ไอคอนสยามครับ ถือว่าจัดได้สวยงามสมกับ เอ่อ เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาเที่ยวที่นี่จริงๆครับ ไอคอนสยามแหล่งรวมของเหล่าบรรดานักท่องเที่ยวจากต่างชาตินะครับ ช่วงเย็นๆจะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่เพื่อที่จะชมบรรยากาศสวยงามที่จัดเตรียมไว้นะครับ เทศกาลตรุษจีนที่จะมาถึงนี้ ทางไอคอนสยามก็มีการจัดแสดงแสงสีเสียงนะครับ อย่างทุกๆครั้งที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่นี่ก็จัดยิ่งใหญ่ระดับโลกเลยทีเดียวครับ ที่ผมยืนอยู่เป็นลานน้ำพุนะครับ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ สวยงามมากๆครับบรรยากาศช่วงเย็นๆถือว่าโอ้สวยมากๆ นักท่องเที่ยวหลายพันคนจะรวมตัวกันอยู่ที่นี่นะครับ บางคนก็จะลงเรือแม่น้ำ อ่า ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อไป อ่า ทานอาหารนะครับ มีเรือสำราญจอดเทียบท่าอยู่ที่นี่ อ่า หลาย หลายลำเลยครับ นับเป็นสิบสิบลำเลยทีเดียวครับที่นี่นะครับ เป็นแหล่งรวมของเรือสำราญครับ จะพาทุกท่านล่องไปชมแม่น้ำเจ้าพระยายามค่ำคืนครับ และนี่ก็บรรยากาศสวยๆของ เอ่อ ไอคอนสยามครับ ที่จัดแสดงแสงสีอย่างงดงามเลยทีเดียวครับ วันเสาร์วันอาทิตย์ที่นี่ผู้คนเยอะแยะจริงๆครับ ถือว่า เอ่อ เป็นแหล่งรวมของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและก็คนไทยนะครับ โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นี่โหคนเรียกว่าแน่นมากๆเลยครับ การเดินทางมาที่นี่ก็ค่อนข้างสะดวกครับ มีทั้งทางรถทางเรือ และก็ทางรถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้าก็สายสีทองครับ มาลงที่ เอ่อ สถานีเจริญนครนะครับ บริเวณหน้าห้างไอคอนสยามเลย ถ้าเป็นทางเรือก็มีเรือท่องเที่ยวเจ้าพระยาทัวริสต์โบ๊ทนะครับ สามสิบ บาท มาจาก อ่า ท่ามหาราชนะครับ ก็มาลงที่ท่า เอ่อ ไอคอนสยาม ถ้ามาจาก อ่า เอเชียทีคก็มาลงที่บริเวณนี้นะครับ ไอคอนสยามครับ ได้เลยครับ แล้วก็มีเรือด่วนจากปากเกร็ดจากที่อื่นๆครับ มาลงที่นี่ครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆที่นี่ดีมากนะครับ เราจะเห็นว่านักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยครับที่นี่ครับพี่ๆทุกท่าน บริเวณชั้น เจ็ด นะครับ ก็จะมีจุดชมวิวของไอคอนสยามนะครับ มีจุดชมวิวเปิดถึง สี่ทุ่มครับ ใครอยากจะชมวิวทิวทัศน์ยามค่ำคืนของกรุงเทพมหานครก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับ มาชมความสวยความงามยามค่ำคืนของกรุงเทพมหานครได้นะครับ เนี่ยผู้คนก็เริ่มทยอยออกมานะครับจากห้างนะครับ มาชมความสวยงามนะครับ ถือว่าบรรยากาศดีที่นี่ครับ ที่นี่อากาศดีมาก อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย แล้วก็ เอ่อ แสงสีต่างๆของการประดับไฟตามอาคารบ้านเรือน ถือว่าสวยงามมากๆเลยครับ หลายๆคนก็มานั่งอยู่บริเวณลานน้ำพุบริเวณนี้แหละครับ เพื่อที่จะได้ได้ถ่ายรูปนะครับ ที่นี่คนเยอะจริงๆครับ ใครยังไม่เคยมาก็อยากให้มานะครับ วันเสาร์อาทิตย์ว่างลองมาสัมผัสบรรยากาศสวยๆกันดูนะครับที่นี่ก็จะเป็นแหล่งรวมนักท่องเที่ยวจากทุกๆที่ทั่วโลกนะครับ จะอยู่ที่นี่นะครับ เพราะห้างไอคอนสยามเป็นแหล่งรวม เอ่อ ของแบรนด์เนมนะครับ ชั้นนำเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็คนจีนนิยมมามากๆนะครับ มานั่งทานอาหารอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ได้ชมมีกิจกรรมมีการแสดงอะไรที่นี่เขาก็จะจัดไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ชมกัน สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยครับ ทัวร์มาลงที่นี่เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ เอ่อ เราสามารถข้ามไปฝั่งตรงข้ามได้ ฝั่งเจริญกรุงนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็น เอ่อ ถนนเจริญกรุงนะครับ ไปสี่พระยา ไปสีลมนะครับ ไป เอ่อ โบ๊เบ๊ไปสำเพ็งสามารถไปได้เลยนะครับ สะดวกมากๆ ข้ามฝั่งไปได้เลยนะครับ เราจะเห็นคนเยอะนะครับ บรรยากาศดีดีครับพี่ๆ แล้วก็แสงสีก็สวยงามมากๆครับ เทศกาลตรุษจีนที่จะถึงนี้ที่นี่ก็คงจะเนืองแน่นไปด้วยผู้คนเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมานะครับ นี่ก็เป็นเรือสำราญนะครับที่มาเทียบท่านะครับ ผู้คนจะเห็นว่าเยอะจริงๆครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากๆครับ การใช้เวลาในการล่องเรือชมแม่น้ำเจ้าพระยาก็ประมาณ สอง ชั่วโมงครับ ราคาก็แตกต่างกันไปครับ มีตั้งแต่ สี่ร้อย กว่าบาทไปถึง พัน สองพัน ครับ อยู่ที่เราจะเลือกนะครับว่าจะลงเรือแบบไหนนะครับ ล่องเรือแบบไหน ราคาแบบไหน นักท่องเที่ยวก็ทยอยทยอยออกมาแล้วครับ ไปลงเรือนะครับ เป็นกรุ๊ปทัวร์นะครับ เยอะแยะเลยครับ ชมบรรยากาศสวยๆงามๆไปด้วยกันนะครับพี่ๆที่น่ารักทุกท่านครับ หลังจากที่เราเคยได้ชมคลิปวัดวาอาราม แล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสให้พี่ๆได้มาชมแสงสีเสียง ใน ไอคอนสยามนะครับ ให้พี่ๆได้ชมกัน ถือว่าเป็นการเคาน์ดาวน์ก่อนเทศกาลตรุษจีนที่จะมาถึงนะครับ ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปให้นะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและให้น้องอ่าช่องน้อยๆช่องนี้ได้มีโอกาสได้พัฒนาต่อไปนะครับ แล้วจะ ทำคลิปสวยๆมาให้พี่ๆทุกท่านทุกคนได้ชมต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ สวัสดีครับ